สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ออกมากางเต็นท์ตามหา โอโซนบริสุทธิ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่ Cowboy Hill นะคะ ซึ่งเอออยู่มวกเหล็กสระบุรีอีกแล้วค่ะนะคะ ดินแดนแห่งการกางเต็นท์จริงๆค่ะนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากนะคะเออเดินค่ะนี่มาดูบรรยากาศโดยรอบของ Cowboy Hill ค่ะ ข้างล่างสวยมากจริงๆค่ะ แต่มาจับจองไม่ทัน นะคะ ก็เลยเลือกที่จะกางข้างบน แต่น้องเขาบอกว่าณบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่ หนาวลมเข้าตลอดเพราะว่าเป็นหุบเขาค่ะนะคะ ก็จะมีค่อนข้างมีอากาศที่เย็นตลอด เอ่อตลอดทั้งทั้งปีนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าหมอกจะจัด แล้วเรามาดูพรุ่งนี้เช้ากันว่าบรรยากาศของหมอกช่วงเช้าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ บรรยากาศยามค่ำคืน นะครับอันเงียบสงบ นะครับ นี่ครับตื่นเช้ามานะครับก็จะมีนาฬิกาปลุกมาคอยปลุกตอนเช้าอยู่หน้าเต็นท์เลย นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นบรรยากาศยามเช้า นะครับ อันนี้ลงมาข้างล่างนะครับมีหมอก นะกำลังดีเลยครับเย็นสบาย นะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ร่มรื่นครับ มีร้านกาแฟ แต่ คนขายกลับบ้าน <laughs> เลย ไม่ได้กินครับ ชงอันที่เตรียมมา นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู จะเป็นลำธารนะครับ ริมลำธาร นะครับ มีศาลา เมื่อมาตอนแรกว่าจะกางตรงนี้นะครับ แต่บอกติดจองไว้ แต่จนถึง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มยังไม่มานะครับ แต่ผมได้ลงเต็นท์ไปแล้วก็ เอาข้างบนเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างล่าง นะครับ ถ้าไม่ติดจองก็คือว่าจะนี่ครับตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็มีศาลาครับ มีโต๊ะ นะครับ บรรยากาศดีครับ ติดลำธาร นะครับ ข้างล่างนี้ก็กางได้นะครับ สวยดีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ รอบๆ ลืมบอกไปครับ ที่นี่จะมีอีกฝั่งหนึ่งเป็นส่วนของรีสอร์ทนะครับ ซึ่งใครไม่อยากกางเต็นท์ก็มาพักรีสอร์ทได้นะครับ ภายในรีสอร์ทก็จะมี สระว่ายน้ำ นะครับ ใช้เสียงร้องคาราโอเกะได้เต็มที่ แต่ว่าท่านต้องเตรียมมาเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็ฝากให้ ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในช่อง
เสร็จครับ
อันแสนพาเพลิน นะครับ ว่างก็เที่ยว นะครับพาท่านไปดู <laughs> เรื่อยๆ นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ